จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะพอแล้ว
พอ
<laughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนไป 1 2 3สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
เอาโอเค สวัสดีครับ
<laughs> นกพิราบผ่านไปวันนี้พบกับช่อง
อะไรอะ
อะไรเล่าเร็ว
จูนอะไรนะ
Junerry จำได้หูฟาดทำไม
อ๋อ เอาใหม่เดี๋ยวไม่ได้ไม่บอกเลย
อ่ะเอาไหมเอาใหม่นะอีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่เจเนอรี่
1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
1 2 3 สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ Junerry อ่ะ ออกออกออก
ออกอะไรเรา Junerry channel จ้า
อันนี้พวกเราก็มาเต้นรำกันนะครับเต้นรำใช่ครับ
มาโชว์ละครลิงกังกันนะคะเราสองคน <laughs> ไม่ใช่แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาถ่าย MV นะคะจากเพลงที่เราอัดก็คือเพลงอะไรคะ
เพลงสองใจครับผม
ใช่ค่ะวันนี้อยู่กับน้องแม็ก ฟันปาร์คจ้าน้องแม็กฟันปาร์คนะคะก็ฟันปาร์คนะคะก็อย่างที่เคยเห็นไปในคลิปแรกนะคะเขียวอีกแล้วนะคะไม่ใช่แล้ว
ฟันปลาครับ เขียวมาเลยนะ ยังไม่ได้ตั้งเลย
เขียวนี่คือไฟ อ่ะอย่างที่เคยรู้จักกันตั้งแต่คลิปแรกของ Junerry Channel เลยนะคะก็คือปีใหม่ฟันปาร์คถูกไหม
ใช่แล้วครับ
เราจัดที่บ้านน้องแม็กด้วยแล้วก็เป็นวงฟันปาร์คแบนด์ด้วยก็ยังไงก็ฝากฟันปาร์คแบนด์วงดนตรีขวัญใจวัยรุ่นในยุคนี้ด้วยนะคะเพลงอะไรคะตอนนี้
เพลงมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนครับ
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนคอนนิดนึง บอกเลยคืนนี้ฉันมา
ไม่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เอาเหรอ <laughs> อะไรอ่ะร้องไงอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
มา
คืนนี้มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน
อ๋อ คืนนี้มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟ
ใช่
น ติดตามกันได้นะคะทางช่องทาง YouTube นะจ๊ะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์อะไรไปไหมอ๋อโอเค
ได้จ้ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้แน่นอนนะคะทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะกับเพลงมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนนะจ๊ะวันนี้นะคะเราสองคนก็มีภารกิจที่จะอัดเพลง เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนนะจ๊ะไปดูกันเลย
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน
ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว แต่เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ เหนื่อยมากเลยนะตอนนี้ เหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนะตอนนี้คือแบบหลายเทคมาก <laughs> ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะ เหนื่อยแบบว่าพอจะอัดได้ปุ๊บไฟเปลี่ยนสี คือเขียวมาเลย คือฟ้ามาเลยอย่างเงี้ย โอ้โห แบบว่าเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อย่างนี้ลูก ใช่อ่ะ อะโบ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหม ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแม็ก <laughs> น้องแม็กเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่า เขา ไม่ได้กินเกล็ดพญานาคนะคะ เขาก็เลยทำให้ต้องแปลงร่างกลับเป็นน้องโบ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้นะคะเป็นน้องหมา เป็นเพื่อนรักของจูนเองนะคะ เราอะดังมาด้วยกันค่ะ 4 ล้านวิว ถูกปะ TikTok 2 ล้าน 2 ล้านวิวใน TikTok นะคะ กับโบ จูนกับโบเอง นะคะ
มา
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เราก็พกน้องมาด้วยนะคะ พกน้องมาด้วยเหรอเนี่ย ไหนมาแค่เนี่ยพกน้องมาด้วย โอเคทุกคนยังไงนะคะ จูนก็ฝากติดตามเพลง
สองใจครับผม
<laughs> เวอร์ชัน cover นะคะ ของจูนกับฟันปากนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่อยากจะอัดเพลง หรือว่าอยากจะทำ sound ดนตรีได้ไหม
ได้ครับผม
ทำอะไรได้บ้าง
อัดเสียงทำ sound ดนตรีครบ ครบวงจรเลยครับผม
ครบทุกวงจรเลย
อ่าใช่
ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เพจ
ฟันปลาครับผม
ฟันปาร์คนะคะ หรือว่าเป็น Facebook ของน้องแม็กก็ได้นะคะ Facebook เลยคะ
ชื่อธงชัยอ่อนเที่ยงครับผม
ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะจ๊ะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
เล็กใหญ่ทำหมดราคาเป็นกันเองแน่นอนค่ะทุกคน ยังไงวันนี้นะคะ พวกเรา Junerry Channel นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกด
ไลค์แชร์ Subscribe
Subscribe
อ่ะนึกว่ามีคนแก้แล้ว
<laughs> ให้กับ Junerry Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา3ตัว เฮ้ย
สามคน
3 คนฮะพวกเรา 2คน
ถูกแล้ว อ่ะหนึ่งตัว
1 ตัว ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อะไรอะ <laughs> พวกเรา2ตัว
สองคน
พวกเราสองคนกับหมาอีกหนึ่งตัว ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ